โอ้ wave 9 complete แล้ว
ใช่
เดี๋ยวเรามา
ดีมากเลยทุกคน
ต่อ XL กันเลยอีก1นาทีนะครับ ไหนมีใครมีตังเหลือเยอะบ้าง
หนูมีประมาณ 96
เออ
เอากล่องกระสุนเพิ่มไหม
นะ
หรือว่าเอา defense เอาลวดในเนี้ยที่ว่าเป็นกระแสไฟฟ้าวางไว้ตรงไหนได้อีกอะ
ตรงไหนก็ได้ที่มันซอมบี้มาเยอะนะ
เดี๋ยวหนู ขอ
มันชอบวิ่งมาด้านนี้อ่ะพี่แม็ปซี่ใช่ไหม
กระแส
แล้วมัน
ใช่
ไฟฟ้า
วาง
ด้านนั้นอะ
ลวดหนามไม่ได้เลยอ่ะที่ว่าไม่ใช่ลวดหนามที่ว่าเป็นกระแส
วางได้ไหม
กระแส
ไฟฟ้า
ไม่ได้เลยแย่ละ
ไฟฟ้า
ใช่ไหม
แปลกจัง
มันก็วางไว้ตรงนี้อันนึงแล้วกัน
แล้วก็ซื้อ
เดี๋ยววาง turret ให้
รั้ว
ทุกคน มาเอาที่ฮิวเลือดก็ดีนะเนี่ย
ได้ แต่มีแล้วค่ะ
ถ้าใครเลือดน้อยสุดอะ
ที่ฮิวเลือดมีแล้วค่ะ
ไดน่าไหม
ไดน่าใช่
เอาตัวนี้กัน
เหลืออีก 50 โห ลวดหนามมันมีให้วางตรงไหนบ้างวะ โอเค
ตัวนี้หนา
นี่ไงมันมีให้วางตรงนี้ นี่แหละ เดี๋ยววางตรงนี้ก่อน นี่แหละลวดหนาม โอเค วางแล้ว
ทุกคนระวังเรื่องเลือดด้วยนะ
ใช่ต้องระวัง
เรื่องไม่ได้คิด
อุ้ยโมเซ่ นี่ปืน shotgun ปืน shotgun แบบแรงๆเลยอะเนี่ย
จริงเหรอ ขอดูหน่อย
เอาลวดหนามไฟฟ้าดีกว่าเอาไฟฟ้า
ยิงรัวๆเลยพี่โมเซ่อันเนี้ยดี
ดูซิมันมาจากทางไหน
โอ้
XL มาแล้ว
ยิงตุ้มตุ้มตุ้มเลย
ทุกคนเรามีทหารเสริมอีก3คน
ใช่เห็นแล้ว
เขาจะมาช่วยเรายิง แสดงว่าเว็บนี้โหดมากเลยโอ้โห
โอ้โห
ไม่เคยเห็น
มหาศาล
เดี๋ยว
เยอะใช่ไหม
ยิง ดูท่าก่อน
พี่มุสยิงมอท่าไป2-3ลูกเลยไป
ดูเจ๊ยิงด้วย
ได้
เอาปลาไป ปืนโหดยิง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  ใช้ปืนโหดนี่เลย
ทุกคนมันมาเยอะมากช่วยกันยิงหน่อย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เกมหนูจะแหลกแล้วเนี่ย
ยิง โอ้โหมหาศาล
มันไปด้านหลัง
ทุกคนมันไปหาเกต
ใช่
ตุ้ม
พี่แม็ปซี่
ตุ้ม
อุ๊ย ดูตัวเองก่อน
XL ใกล้จบแล้ว
หนูล้มทุกคนหนูล้ม
เอาล้ม
หนูล้มเกตกำลังโดนทุกคนไปช่วยกันเกตกันก่อน เกต
พี่แม็ปซี่อยู่ไหน
หนูล้มไม่เป็นไรไปช่วยเกตกันก่อน
ช่วยสังเกต
อุ๊ย ยิงเกต เดี๋ยวทุกคนช่วยกันหน่อยหนูกำลังยิงอยู่
พี่แม็ปซี่ถอยมา
ตายแล้ว
ฮิวหน่อยดีกว่า
โอ้ย Zombie น่ารักจัง ชอบตรงเต็ม
พี่แม็ปซี่ชอบยืนขวางปืนน่ะ
หนูวางที่ช็อตไฟฟ้าตรงนี้ละ
ทหารเหลือแค่คน
พี่แม็ปซี่อย่าพยายามขวางทางปืนน่ะหนูอย่าวิ่งเข้าไปใกล้เกินนะยิง
คนเกต
ออกห่างๆยิงกันหน่อย
ลดเหลือเกินครึ่งแล้วนะ ระวังด้วย
โอเค
ทุกคนเดี๋ยวหนูซื้อไม่ได้คิดเองมันหมด
โหสุดๆเลยอ่ะ
เงินหนูหมดละเหลือ16 บาท
ซื้อมาหนึ่ง ซื้อ
ไปเสกกระสุนดูเลือดตัวเองให้พร้อมนะ ไดน่าเลือดเขาเหลือน้อยอะ
อืม
อุ้ยอันนี้มันเป็นทหารซอมบี้ไม่ใช่เหรอ
ได้มาตรงไหนใหม่ แล้วก็ได้มาตรงเฮ้ย
ใช่
ที่ใหม่แล้วนี่
เขาว่าจะเดินไปที่ใหม่แล้วทุกคนเตรียมอะไรให้พร้อมนะใส่อะไรให้พร้อมให้หมด
ขอเติมกระสุนก่อน ทุกคนอย่าเพิ่งขอเติมกระสุนก่อน
ดูเลือดด้วยนะ เดินหน้าเลือดน้อยสุดเลย
โอ้
เติมกระสุน
ไดน่าอยู่ไหนอะ เดี๋ยวฮิวไดน่าให้ไดน่าอยู่ไหน
โอ้ปืนนี้ลูกกระสุนใกล้หมดแล้ว
กำลังฮิวไดน่าอยู่ ไดน่าอยู่เฉยๆ ไดน่าเอ้ยรอแป๊บนึงโอเค ต้องฮิวไดน่าก่อนเพราะว่าบอทมันไม่ค่อยฉลาดนะครับเพื่อนๆบอกไว้เลยเกมนี้ ต้องทำใจนะครับ
โอ้โหตรงนี้ รับ
ใช่บอทเกมนี้ไม่ค่อยฉลาดมากๆเลยแต่ช่วยยิงได้ดีมาก
ยาก โอ้โหตรงนี้รับยากแล้วนะ
<laughs> ยากมากเลยตรงนี้ดูก็รู้แล้ว
ตายแน่ตายแน่
ทางมันดูไม่เป็นทางเลยทุกคนเนาะ
บ๊ายบายเพื่อนๆผม
แล้วได้หรือยัง ไหนมันมาทางไหนพี่แม็ปซี่
จบคลิปแล้วแน่เลยมันยากสุดแน่เลยมันยากแบบมหาศาลแล้วดูทางดิ
มันอยู่ตรงเนี้ย เนี่ย
ฝั่งนี้เลยใช่ไหม
ใช่
โอเคโอเค
ยากมาก
ลุย
นี่เดี๋ยววางนี้ให้ ตรงนี้มีตู้อะไรให้ซื้อไหมน่ะ
ไปซื้อ armor chest ใหม่
นี่ไงมี
มีให้ซื้อถ้าใครพอก็ซื้อแบบพวกระเบิดไม่ก็ซื้อที่ฮิวเรียกไปเลยนะ เพราะหนูกำลัง restock ammo อีกฝั่งหนึ่งอยู่
เดี๋ยวอุ๊ย ไอ้เจ้านี่อีกละ
Neutralized.
เบื่อมากเลย
ตุ้มนัดเดียว
หนูมาจะมาดูฝั่งนี้ให้มันเรียบร้อยนะ
เดี๋ยววางนี้ก่อน
ตอนตรงนี้ก็แล้วกันนะ
โอเค มาแล้วเว็บ11ตังล่อยหล่อกันมากเลย
ว่าแล้วมันมาจากด้านบนโอ้โห
โอ้โห เจ้าช่วยกล้วยน้ำว้า
ถ้าช่วยพระเจ้าช่วยกอโจส
เดี๋ยวหนูกำลังวิ่งไปช่วย โอเคมาละ โตกิสเดี๋ยวหนูไปยิงโตกิส
กำลังยิงให้
โอเค
กำลังยิงอยู่
โอ้มหาศาลแต่โดนปืน
ถ้ายิงมันตายก็ยิงไปเลยนะ
ตายเรียบร้อย
อยากมาสู้เหรออย่า
ดีมาก
ฟันให้หมด
ได้ไหมได้ไหม
ไม่ไหว ตุ้มตุ้ม
เอฟซีได้ซื้อไอ้นั่นปะ
เดียวกระเด็นเลย
ลังกระสุนน่ะ
รังกระสุนยังไม่ได้ซื้อเลยเพราะเงินไม่พอ
โอ้เว็บเสร็จก็เยอะแล้วว่า
โอเคโอเค
เว็บเสร็จก็มหาศาลแล้วอะ
ตอนนั้นหนูช่วย ตอนนั้นหนูแบบมาแล้วแบบ เงินไม่พอเลยอะ
ต้องยิงรัวๆอยากเจอเหรอปืนระเบิดโอ้โหบูมตายยิงตุ้มตุ้มตุ้มบูมกระเด็นเลยอะ คือใส่ปืนนี้แรงจัด ปืนที่ระดับนี้
FC ระวังด้วย
โอ้โหมหาศาล
ยังไม่หมดอีกเหรอเนี่ย wave 11
เน้นๆ Zombie เกมนี้
แย่แล้วกระสุน
Zombie มหาศาลเน้นๆ โอ้โห
We've got an infector!
ปืนตายเลยอะ
เสียงมันอยู่ไหนอะเสียงมันอยู่ใกล้ๆอ๋อเจ้านี่
Cut them down!
เดี๋ยวไปโหลดกระสุนแป๊บนึง
นั่น
อุ้ยมาเยอะมากตรงนี้ทุกคน
ตรงไหนอ๋อเห็นแล้ว
ตรงนี้
โอ้ ตายแน่ตายแน่ตายแน่ที่เติมกระสุนอยู่ไหน
แท็กซี่ถอย
ที่เติมกระสุน ไม่ ทำได้แน่เลยอะ เรื่องหรือพี่เด็ก เอ๊ะก็ได้ช่วยด้วย โอ้โห Zombie มันจะเอาแต่คนที่เลือดน้อยอะบอกเลย
ไม่ได้เดี๋ยวพี่ไม่ช่วยเพราะตอนนี้พี่อึด
Zombie ต้องการคนเลือดน้อย
กำลังไปเดี๋ยวเติมกระสุนให้ restock อันนี้ให้ก่อน
มีใครเจอที่เติมกระสุนบ้างปะเนี่ย
ทุกคนเนี่ยหนูซื้อไม่ได้คิดให้นะ
โอเคเดี๋ยวซื้อเติมกระสุนให้รอแป๊บ
ไม่มีที่เติมกระสุนเลยอะ
ได้
เดี๋ยวซื้อเติมกระสุนให้พี่มอนเซ่
เดี๋ยวหนูซื้อไม่ได้คิดให้เอาเลยทุกคน
โอเคเจอแล้วนี่ที่กระสุนอยู่นี่มาเติมได้เลย
ดูก่อน
นี่อยู่นี่ครับ
ดีมากใกล้มาก
เดี๋ยวเราก็เก็บมันนี่
พี่มอนเซ่ซื้อพวก turret ซื้ออะไรไว้เลย
หนูยิงไปตั้ง 180
ช็อตกระแสไฟฟ้าด้วย
ได้ซื้อก่อนโอ้ย
นัดเนี่ย
เตรียมตัวซื้อของ
ทุกคนดูเกตข้างบนด้วยนะ
อะ
ถ้าเกตข้างบนแล้วก็แสดงว่ามันไปตรงนั้นแล้ว
โอเค
แต่ถ้าคนในนั้นตายเราไม่ตายก็เท่ากับเราแพ้
เดี๋ยว wave 12 ต่อเลยนะครับเพื่อนๆอีก43วิ
เราต้องซื้อทหารไปที่นู่น
มีของอะไรเก็บไหมเนี่ยไม่มีเลยเหรอ โหดร้ายอ่ะ
ต้องซื้อทหาร
อ๋อมีระเบิดมือตรงนี้ให้เก็บ
ออเดอร์ซื้อทหารไปที่นู่นก่อนทหารจะได้เยอะขึ้น น่าจะมี5คนครบแหละ เตรียมแผนไว้
Breach Charger นี่ไม่มีจริงๆเลยเหลือเชื่อเลยหายากมาก
ทุกคนถ้าทุกคนเจอปืนนี้นะแนะนำว่าให้ใช้เลยเพราะว่าปืนยิงจะไม่ตายเป็น5-6ตัวตุ้มตุ้มตุ้ม5 6 5 6 5 6ตายรัวๆ ถ้ายิงแม่นจริงๆก็น่าจะ10 กว่าตัวมันดี
โอเคได้ตังค์มาเพิ่ม
โอ้โหแล้วมันเกาะทำไม ปืนดีจัดเลย ยิงแบบตึงตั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 ง นี่ปืนระเบิด
มาแล้วใช่ไหม wave 12
อือฮึ
จ้า
12
wave 12แล้วนะครับเพื่อนๆ จะยิ่งยากขึ้นเรื่อยๆ
โอ้โห
โอ้
เกาะมีฝูงเพื่อนเกาะกับมีฝูงเร็วอยากให้เกาะ
ทุกคนปาระเบิดตรงนี้บ้างเลยพี่โมเซ่ปาตรงนี้มาหนึ่งอัน
เกาะมีฝูง ไม่ต้องปาก็ได้เพราะว่า
ปาหนึ่งอันไหมโอเค
มันตายหมดแล้ว
Auto turret set!
ตุ้มตุ้ม นัดเดียว
Focus fire on the big one!
เจ้าบูถอยก่อน
เอาเหรอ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 โอ้โหตายเลยเมื่อกี้กระเด็นกระเด็นขึ้นเลย
โอเค
โอ้โหปืนแรงมากตาย
ลูกกระสุนแป๊บ
โอ้ย
ซื้อทุเรศให้
มีกับตัวนี้ไว้
Auto turret online!
โอเค
อุ้ย อะไรมันตาย นั่นโอ้โหเยอะเยอะเยอะ มา
เดี๋ยวใส่กระสุนให้นี้ก่อน turret ใช้งานดีมากนะครับเพื่อนๆผมเตือนไว้เลยว่า หมายถึงว่าบอกเพื่อนๆนะครับว่าให้ซื้อ turret ไว้นะครับก็คือเป็นป้อมปืนขนาดเล็กนะครับเพื่อนๆ
ยากยาก
แล้วก็ ให้ซื้อที่ตะข่ายช็อตกระแสไฟฟ้านะครับ
โอ้โห
มันช่วยได้ดีมากนะครับผมบอกว่าช่วยได้ดีมากๆแก
โอ้
ฮิวฮิว
ซี่โหลดกระสุนด้วยฮิวตัวเองเลยโหโมเซ่ฮิวตัวเองก่อน
ช่วยด้วย
โมเซ่กด4รีบฮิวตัวเองเลยด่วน
นี่ไงแต่มัน ตัวตาย
อุ้ย
รีบก่อน โอ้ตัวน้อยช่วยอยู่เยอะว่ามันมาน้อยเพราะตัวน้อยนี่เอง
พี่โมเซ่ระวังข้างหลัง ให้ตัวน้อยมันช่วยได้เยอะ
บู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 
ไหนอยู่ไหน
มาเหรอบูมาเหรอมาเหรอปืน
นี่บูเดี๋ยวจัดการให้
แรงๆ
เรียบร้อย หมดต้อง restock กระสุนก่อนมันหมด โอเคดีมาก restock กระสุนดีมากครับโมเซ่ มาเติมกระสุนกัน
ทุกคนใครจะซื้อระเบิดใครจะซื้อที่ฮิวเลือด
โอ้โห เดี๋ยวซื้อที่ฮิวเลือดให้
ซื้อเป็นเอกก่อน
เรียบร้อยที่ bandage มาแล้วพี่โมเซ่กล่องกระสุนน่ะคนซื้อเพิ่มนะมีที่วางเพิ่มไหม
หนูซื้ออันนี้
กล่องกระสุนเหรอ
ระเบิดหนูซื้อระเบิด
ถ้างั้นลองซื้อดูนะ อ่ะ วางตรงไหนได้บ้าง
หนูว่าหนูจะเอา turret ตัวน้อยมาหน่อย
มันมีกล่องอื่นให้วางไหม
อ่ะตรงนี้
มีระเบิดตรงนี้นะใครยังไม่มีก็มาเอาได้ระเบิดนี่อยู่ตรงนี้
ใกล้ๆ
เนี่ยที่ป้ายืนอยู่มาเอาเลยระเบิด ถ้าใครยังไม่ครบ2อุ้ยเกรดลดลงเกินครึ่งแล้วอ่ะพี่แม็ปซี่
ใช่ไง
ตั้งนานแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวขอยูตัวเองแป๊บ อีก36วินะครับจะเป็นเวฟ13งานงอกเลยอะ
ไปแล้วมีแต่ตัวเก่งตัวที่มาเนี่ย บูเดี๋ยวนี้ทุกคนเดี๋ยวนี้
โอเค ตอนนี้
นี่ทุกคนไม่ต้องสนใจบูนะเพราะเดี๋ยวนี้ถ้าเจอบูเรียกหนูเพราะปืนของหนูแรงมาก
ได้
เดี๋ยวจัดการบูให้เลยที่ยิงใส่หน้ามันแค่นัดเดียวมันตายเลยถ้ายิงแม่น
เดี๋ยวหนูลงมาปิดประตูข้างล่างตรงนี้หน่อยนึง
อยากลงไปเก็บของข้างล่างแล้วทันไหมเนี่ย
โดนหน้า
ได้เก็บทันเพราะมันมีทางขึ้นปีนได้2-3ทางเนี่ยมีบันไดอีก
โอ้ยตรงนี้มีเงิน100
ไปเก็บเลย
เพิ่งเห็น
เอาอันนี้แตก ต้องไปสร้างต้องไปซื้อก่อนแต่ตังค์บ่พอ
มาแล้วมาแล้ว
ดูที่มันจะมาด้านไหนหนูจะได้วาง turret ตัวน้อยไว้ด้านนั้น
ไปเล
ได้
ยทหารเตรียมตัวสู้
มันมาด้านไหนอะ
เดี๋ยววางกระแสไฟฟ้าก่อน
มาด้านนั้นเตรียมตัวสู้เลยทหาร
นี่เราเจอสะพายแล้ว
โอ้โหมหาศาล
สู้ทุกคน สะพายเราสามารถดูใน map ได้ map ซ้ายบนน่ะมันจะมีรูป
โอเค
สี่เหลี่ยมซ้อนทับกันอยู่2อันอะ
วางกระสุนเรียบร้อย
ดูดีๆมันจะขึ้น
พี่มาเซ่ระวัง เดี๋ยวช่วยพี่มาซี่ยิงตรงนี้
เดี๋ยวหนูยิง screamer ให้
น้อง
ได้
พี่ว่าจะยิงเลยมันยิงนัดเดียวไม่ใช่เหรอ
โอ้ มันยากอ่ะ มันไม่โดนนะ เล็งโดนนะ
ตายยัง นี่ไง โมเซ่ฆ่า screamer แล้วล่ะ
โอเคอย่าลืมมาเติมกระสุนกันนะเด็กๆอุ้ยฝั่งนี้เยอะ
ไหนมือไหน
เอาระเบิดด้วยเหรอ
เฮ้ยมันอยู่ด้านบน
อุ้ยมันระเบิดได้ไงอะ
เออ เพิ่งรู้ว่า turret ระเบิดด้วยอ่ะ
ถ้ายิงมากเกินไปอะนะ
จริงเหรอ
ใช่ใช่
หนูวางตัวใหม่ให้เราเมื่อกี้
ไม่เดี๋ยวทหารก็สู้ได้ไม่เป็นไร ไปทหารไปก่อนนะ
เฮ้ย turret ระเบิดได้ด้วยอ่ะพระเจ้าช่วย
จริงเหรอ
เออมันมี turret วางอยู่ตรงนี้อันนึงอ่ะระเบิดเลยอ่ะระเบิดไปต่อหน้าเลย
น่าสงสาร จริงเหรอ
เอฟซีซื้อ turret วางไว้ตรงนี้อันนึงหน่อยดิ
โอ้
ได้อันนึงนะ
โห turret นี้ก็ช่วยสุดยอดเลยอ่ะ turret ตัวเนี้ย
โอ้โห
ที่อยู่ข้างหลังป้าเนี่ย
Stand a chance!
ช่วยมากอ่ะ
อ๋อที่อยู่ตรงนั้นที่อยู่ตรงเนี้ยคือหนูเพิ่งเติมใหม่เมื่อกี้มันเพิ่งระเบิดไปต่อหน้าหนูเหมือนกัน
เวลาไม่มี turret มันรู้สึกยากขึ้น
ใช่
turret แถวนี้ช่วย
แต่มี turret นี้ช่วยได้เยอะจริงๆอ่ะ
อุ้ย
มีมาอีกเหรอพระเจ้าช่วย
พระเจ้าจอร์จ
You are in my world now!
ไม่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 ห้าม
อุ้ยโดนโดน
นี่ฟ้าเลย
เดี๋ยวคุมให้
ขอบคุณครับ
ขึ้นมาก็โดนไฟช็อตนะ
กำลังฮิวตัวเองแป๊บ
Bring that
turret ตรงนี้หมดแล้วไง
บูบูบู
บุกมา
กำลัง restock ให้อยู่
เล ย ตาย เฮ้ย
เดี๋ยวหนูเติมกระสุนให้ turret ตัวนี้ก่อน
ไอตัวอ้วกตัวอ้วก พี่โมเซ่เดี๋ยวจัดการให้
มันช่วยยิงตัวอ้วกอยู่
wave 13 complete
อือ
โอ้ยสุดยอด
โอ้ยเหลือแค่นิดนึง
โอเคพี่โมเซ่มาเก็บคนละอันเดี๋ยวซื้อนั้นให้
กระสุนปืนหมดเลย
เดี๋ยวซื้อ medkit ให้เร็วๆพี่โมเซ่มาเก็บ medkit ก่อน
ได้
โอเค ซื้อหรือยังอ่ะเก็บแล้วเนาะ
Over here.
อ้าวซื้อแล้ว medkit ซื้อแล้ว
อือฮึ
เดี๋ยวซื้อ turret อันนึงนะ โอเคซื้อ turret แล้วเดี๋ยวติดตรงนี้ให้นี่ไงตรงนี้สำคัญ
ทุเรศ
เรียบร้อย
ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้แล้วกัน
Locked and loaded these things.
เกะไม่รู้เพราะว่ามีทหารยิงตัวนั้นมี Zombie ลอกไปได้แค่
ข้างล่างนั้นมีปืนอันนี้อยู่ด้วยนะเนี่ยปืนที่เป็นหัวระเบิดอ่ะ
สามตัว
เนี่ยอีกอันหนึ่งพี่โมเซ่มาเก็บก็ได้นะถ้าอยากได้
โอ้ดีถ้ามันมาทางนี้ยิงระเบิดตรงนี้ได้นะ
จริงๆมันน่าจะปิดประตูได้นะเนี่ยปิดไม่ได้โมเซ่นี่ไงถังน้ำมันตรงนี้ก็มีอุ้ยพี่โมเซ่ชอบอันนี้พี่โมเซ่มาอันนี้ด่วนด่วนด่วนมาชิดกัน
ระเบิด ไปปิดได้ป๊าป๊า ไหน อ้าว
อ้าวมีสองอันเหรอ
Girl of my dreams.
งั้นขออันนึง
ได้
โอเค
That's more like it.
โอเคโอเคถังน้ำมันนี่ช่วยได้พี่แม็ปซี่ถังน้ำมันนี้
machine gun แรงมาก
เฮ้ยตรงนี้กับตรงนี้ตามไว้ตรงนี้
ถ้ายิงแล้ว มาแล้วมาแล้ว XL โอ้โห XL
XL
XL นี่เราจะรอดไหมมาดูซิ
มันมาด้านไหนเราจะวาง turret ตัวเล็กไว้ด้านนั้น
โอ้โห
โอเคด้านที่เพื่อนเขายิงอยู่ แสดงว่าเราต้องเอามันวางไว้ด้านนี้
โอ้โห
เยอะมาก
มันเยอะสุด มันเยอะสุดเกิน มันเยอะเกินที่เราจะไหว มันเยอะเกิน มันเยอะเกินยิงไม่สนใจแล้วว่าซอมบี้เป็นสัตว์แต่ยิงไปตรงนี้แหละ
วางระเบิดด้วยพี่โมเซ่ อุ้ยเธอตกลงมาเยี่ยมเลยโอ้ย
ยิง ยิง ยิง
โอเคไปขึ้นมาละ
ยิง ยิง
โดน
ระเบิด
มันวิ่งไปแล้วอ่ะวิ่งไปที่เกตแล้ว
ระเบิด
จริงเหรอไม่พี่เกดแล้วเหรอ
นู่นวิ่งไปที่เกตแล้ว
โมเซ่ไประเบิดด้วยสิ
ตายแล้วอ่ะ
โอเค
ตายต้องไหวนะ
ปืนนั้นพังต่อหน้าเลย
โอ้โห ยิงยิงยิงต้องยิง โอ้โหตัวพวกนี้เข้ามาเยอะจริง นั่นแหละระเบิดไป
มันพังเกตเข้าไปแล้ว
อย่าทำลายเกตของเราโอ้ย มันตีเกตอยู่ทุกคนเร็ว ตีเก
เร็วเร็ว
ตพัง
โอ้โหไม่ไหว
เยอะไปเยอะไป
เยอะมาก
โอเคไม่เป็นไรอย่างน้อยก็เราก็ทำได้สักขนาดนี้เลย
ได้ถึงที่
โอเคมาก
เลเวล 13 <laughs> เวลา XL มาทีไรไม่รอดทุกทีเลยอ่ะ เพราะมันหนักจริงๆครับเพื่อนๆ
GXL นี้ยาก
ทุกคนแต่เรามาถึง
โอเค
โอ้โห
ด่าน10กว่าได้แล้วก็ถือโอเคมากแล้วเนี่ย
ใช่ 13ด่าน13 นะครับ
ได้ตังค์เท่าไหร่
สำหรับเกม World War Z นะครับเพื่อนๆ มันมีโหมด XL มาใหม่นะครับ ก็ตอนนี้เราก็มาตั้งแต่
ไหนชี้ได้ตังค์เท่าไหร่
เลเวลแรกจนถึงเลเวล 13 นะครับเพื่อนๆ แต่เลเวล 13 ไม่รอด <laughs> เห็นไหมครับพี่แม็กซี่ พี่มอนเซ่กับผมนี้เต็มที่เลยอ่ะ
ทุกคน ทุกคนหนู helping hand ช่วยคนเพื่อนๆตั้ง7รอบอะ
ใช่ใช่หนู helping hand เยอะ
แล้วเมื่อกี้หนูคือคนที่ตีแบบด้วยอาวุธระยะใกล้
โอ้โห สุดๆเลย
212 ตัวฆ่าซอมบี้ด้วยอาวุธระยะใกล้อะ 212ตัว
ใช่
แต่ของผม 2,000 กว่าตัว
เออ พี่มอนเซ่พี่แม็กซี่เป็นไงบ้าง World War Z เราด่านมาถึงนี้เลเวล 13 เลยอะเยอะมาก
โอ้ 2,637 ตัว
โอเคมาก
ใช่
ที่ใช้แบบดาบไฟโอ้โห
อันนี้ได้1,000 กว่า โอเคนะครับเพื่อนๆ แล้วเนี่ยเราเคลียร์จนถึง wave ที่ 13 นะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมมาโม Channel นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ก็เกม World War Z นี้ก็พยายามดันให้จนถึงเลเวลสูงๆกว่านี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปต่อไปเราจะทำได้ถึงเกินเลเวล 13 หรือเปล่านะครับเพื่อนๆ โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ